สาธุสาธุสาธุขอให้การลอยกระทงขอขมาพระแม่คงคาปีนี้ขอให้ลูกมีผัวได้เถิดขอขมามายี่สิบปีแล้วพระแม่คงคาก็ยังไม่ให้ผัวสักทีสาธุ
ป้าป้าใส่ตังค์เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบบาทขอผัวโลภไม่ลงทุน
อ่ะ
มากๆอันเนี้ยผัวพลาสติกยังซื้อไม่ได้เลย
กูใส่สี่สิบก็ได้ อ่ะกูใส่ร้อยหนึ่งก็ได้อ่ะ
นี่มาลอยกระทงเนี่ยแต่งหน้าเนี่ยเหมือนเอาไปลอยอังคารมากกว่านะเนี่ย
อ่ะกูใส่สองร้อยเลยอ่ะสองร้อยสี่สิบแล้วพระแม่คงคาจะใช้ตังอะไรนักหนาไม่ได้ไปฟอกน้ำจืด
แค่เนี้ยหาผัวไม่ได้หรอกเชื่อผมเธอต้องใส่อีก
อ่ะพันหนึ่งพอไหม
โอเคป้าผมเป็นผัวป้าเองครับ
อ่ะใส่ไปเลยถ้ารู้ถ้ายอมเป็นผัวป้าเอาไปเลยห้าพัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอพรแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าใช้เงินขนาดนี้ซื้อผัวไปเลยเถอะค่ะไม่ต้องขอพรจากผัวแล้ว พระแม่คงคาคงเหนื่อยแล้วนะคะขอผัวทุกปีเลยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้แต่งหน้าอย่างไรไปขอหลัวทิพย์กันนะคะ <laughs> ไปดูกันเลยค่ะความสวยเนี่ยมันซื้อไม่ได้แต่เงินน่ะซื้อผัวได้ <laughs> หรือเปล่า
ป้าป้า
อะไร
ลอยกระทงอ่ะไม่เป็นมงคลหรอกเอาป้าไปลอยจะเป็นมงคลกว่า
เดี๋ยวน้ำเน่า <laughs> เราก็จะมาในหัวข้อลอยกระทงหาผัวอ่ะหรือว่าลอยกระทงอย่างไรให้มีผัวเขาห้ามห้ามสวยเหรอคะ MadamPam ไม่ใช่ค่ะห้ามไปลอยกระทงนะคะสรุปแล้วเขาแบบว่าจัดงานลอยกระทงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะตอนแรกเราจะแต่งในธีมนางนพมาศกูก็ยังแต่งธีมนพมาศแต่เปลี่ยนเรื่องพูด <laughs> ก่อนอื่นนะคะติดสกอตเทปก่อนหนังตาบวมๆของเราจะได้หายไปในพริบตาเดียวถ้าไปหาหมอเนี่ยเจ็ดวันถึงหนึ่งเดือนถึงจะหายแต่อันนี้ติดปุ๊บสวยปั๊บเลยค่ะใครหนังตาเยอะๆเหมือน MadamPam เนี่ยอ่าติดไปเลยค่ะชั้นตาก็มาทันใดนั้นเลยค่ะปลุกเสกได้เลย ซีรั่มวีชูนะคะที่ทำให้หน้าเราเนี่ยขาวใสแล้วก็สวยขึ้นนะคะวันก่อนเนี่ยไปกันคิ้วมาถามใครกันให้อ๋อกันเองเนี่ยแหละค่ะแล้วอีกายค่ะโทรมาค่ะรอบก่อนอีปุ้ยไงคุยโทรศัพท์แล้วคุยกับอีปุ้ยพอเสร็จปุ๊บคิ้วแหว่งค่ะคราวนี้คุยกับอีกายค่ะคิ้วแหว่งค่ะหัวคิ้วตรงนี้ไม่มีนะ โอ้โหชีวิตที่เราเนี่ยจะไปขอพรจากพระแม่คงคาเนี่ยพระแม่คงคาอาจจะให้พรแต่ว่าเรื่องจริงนะมันเป็นอย่างไรเราต้องปรับจากตัวเองก่อนเลยนะคะบางทีไปขอพรให้มีผัวแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ปรับปรุงตัวผัวเราก็จะไม่ได้อ่ะบำรุงผิวก่อนแต่งหน้านะคะรองพื้นของรันนะคะเบอร์ศูนย์สองพับของอาจารย์ฟูกค่ะหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถ้าใครอยากได้เนี่ยก็ทัก MadamPam มานะคะพับเนี่ยมีทั้งพับแป้งฝุ่นแล้วก็พับรองพื้นนะคะอันนี้พับกลมๆอย่างนี้เนี่ยเขาใช้สำหรับเป็นพับรองพื้นนะคะมันไม่แดกรองพื้นนะคะทาไปเนี่ยติดอยู่บนหน้านะคะไม่ได้ติดอยู่บนพับ <laughs> บางทีเนี่ยทาไปก็ไม่เหลือไปขอพรจากพระแม่คงคาเนี่ยขอให้ลูกมีชีวิตคู่ที่ดีแต่ผัวมีแล้วยังไม่มีก็ต้องหานะคะเพราะบางคนเนี่ยขอพรว่าให้มีผัวแต่ไม่ปรับปรุงตัวอะไรเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องปรับตัวให้สวยและน่าดูชมอ่ะถามว่าถ้าไม่สวยผู้ชายจะมาจีบไหมผิดไหมถ้าเราจะไปจีบผู้ชายก่อนถ้าไม่สวยหรือว่าไม่มีดีจริงๆเนี่ยผู้ชายอาจจะแบบว่าเมินๆเราไงผู้ชายส่วนใหญ่นะจะคิดถึงแต่สภาพนางฟ้าอืมและหนังหน้าเราล่ะปลาดุกปลาตีน <laughs> อาทารองพื้นไปนะคะเทคนิคคือการกดค่ะกดให้หน้าเนียนๆค่ะถ้าหน้าผูเป็นลูกรังแต่หนังหน้าดูไม่ได้เนี่ยอืมยังไงผู้ชายก็เทนะจ๊ะสาเหตุที่ไม่สวยเพราะอะไรหนึ่งเป็นกรรมพันธุ์นะคะขอพรช่วยได้ไหมไม่ได้ช่วยค่ะหาหมอดีกว่านะคะอยากได้ผัวเนี่ยไปหาหมอเนี่ยบางทีอาจจะได้ผัวเป็นหมอ อันนี้ถ้วยข้าวหมาแล้วค่ะ
สลัด
คุณวิทย์ก็ส่งสลัดมาให้เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแพมก็พยายามจะผอมอ้วนได้กูก็ผอมได้กูบอกให้คุกมาให้ด้วยยังไม่คุกให้กูเลยไม่ต้องแดกมาแล้วความสวยของเราเนี่ยเราต้องสรรหาด้วยตัวเองบางทีเนี่ยความสวยเนี่ยที่พ่อที่แม่ให้มาเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกใจตาต้องใจชายอ่ะเพราะว่าทุนมันมาน้อยเหมือนกับกูเนี่ยนมก็ไม่มีกีก็ไม่มี <laughs> อยากเป็นผู้หญิงใครจะมาเอาใครจะมาดูแลเราก็ต้องทำตัวให้สวยให้ซอฟให้ละมุนแล้วคนที่ส่วนใหญ่ที่บอกว่าพี่ไม่สวยค่ะหนูไม่สวยค่ะทุนหนูมาน้อย ทุกอย่างสร้างได้แล้วจ้ะเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมาด้อยค่าตัวเองว่าเราเนี่ยเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นคนไม่สวยผู้ชายไม่เอาแต่ตอนนี้โลกมันเปิดกว้างแล้วเทคโนโลยีศัลยกงศัลยกรรมก็มีก็ไปทำซะแต่ถ้าเกิดว่ากลัวก็ไม่ต้องทำเหมือนกูเนี่ยแหละได้แค่นี้ <laughs> นะคะท่านผู้ชมขาเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนแล้วใครเนี่ยที่กำลังแคร์สื่ออยู่ว่าMadamPamคะพี่ยังไม่กล้าแต่งหน้าจัดเลยค่ะเพื่อนข้างบ้านมันชอบว่าเพื่อนพี่ทำงานมันชอบแซว แซวก็ชอบหรือเปล่าหรือแซวเพราะว่าเราสวยกว่าโอ้จบนะใช่สิ MadamPam ก็พูดได้สิคะ MadamPam มีผัวแล้วนี่อ่ะเรามาใช้คอนซีลเลอร์นะคะวันนี้เราใช้คอนซีลเลอร์ของอาจารย์ปิงปองนะคะก็ไปซื้อได้ที่ Pinky Makeup นะคะอ่ะกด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 ไปการที่ทุกคนเนี่ยมาด้อยค่าชีวิตตัวเองเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคนะแพมเจออุปสรรคมาเยอะแยะแต่แพมก็ผ่านมาได้ทุกคนก็ต้องผ่านมันได้เหมือนกันไม่ได้อยู่ที่โชคชะตาอย่างเดียวไม่ว่าโชคดีเจอแม่ผัวดีถ้ากูไม่สวยเนี่ยแม่ผัวจะสนับสนุนปะตอนแรกมันก็ไม่ได้สวยสะพรั่งสะพรึงถึงขนาดนี้แต่ตอนนี้เนี่ยมันก็สวยขึ้นดูดีขึ้นนะคะและที่สำคัญค่ะมีคนคอยสนับสนุนเนื่องจากความสวยของเราอีกเยอะMadamPamพูดได้สิก็มีผัวนี่ถ้ากูไม่สวยเนี่ยผัวจะเอาไหมนอนกับผัวเนี่ยเดือนแรกกูนอนไม่ล้างหน้า <laughs> นอนด้วยกันไม่ล้างหน้า หมอนเป็นสีเนื้อหมดเลยอ๋อก็แป้งติดอยู่ที่หมอนนั่นแหละค่ะ <laughs> แป้งฝุ่นนะคะ
แค่จะคุกเองยังไม่มีปัญญาเลยเมียผม
รักกูปะล่ะ
<laughs>
ทำให้ได้นะคะดังนั้นเนี่ยวิธีพิสูจน์ความรักเนี่ยมันก็มีอยู่หลากหลายอย่างนะคะดูแลเราอย่างเดียวไม่พอก็ต้องดูแลถึงที่สุดด้วยรักฉันหรือเปล่าละเธออะไรเงี้ยดูแลไปเลยค่ะเปรียบเสมือนผู้ป่วยติดเตียง <laughs> กูสวยขึ้นเนี่ยไม่กลัวกูหนีไปหาชู้หรือไง
ไม่กลัว
หรอถ้างั้นกูหาผัวใหม่รอเลยนะ
เพราะตอนนี้เธอวิ่งยังไม่ไหวเลย
หรอหนักนมไงทำนมมาเพื่ออะไรเพื่อผู้ชายผู้ชายชอบใหญ่ๆห้าร้อยซีซี <laughs> แต่จริงๆทำมาสี่ร้อยนะแต่คุณฤทธิ์บอกห้าร้อยได้ไหมก็ทำมาให้ผัวเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยถามหน่อยเนี่ยใหญ่บึ้มขนาดนี้เนี่ยฮะ
อาม
ไอ้ยไอ้สวยเหรอ
หืมอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ติดคอตายก่อน
<laughs>
การลงทุนที่เสียเวลานั่นก็คือการใช้แปรงที่เยอะเกินไปแต่ไม่ได้ผลอันสมควรหกชิ้นพอไหมพอซึ่งกูเอามาขายหกชิ้นเก้าร้อยบาท <laughs> อันนี้ของ Dior นะคะราคา สองพันสี่ร้อย บาทหรือ สองพันหกร้อย บาทหรือ หนึ่งพันหกร้อย บาทไม่รู้ช่างแม่งมันแล้วกันนะคะไม่ใช่ dealer ขายค่ะ <laughs> ปัดไปก่อนค่ะเดี๋ยวอ่อนเองเราเชื่อเสมออย่างนั้นนะคะติดมงติดแมสก็ช่างแม่งมันค่ะแพมอยากเป็นแรงบันดาลใจนะเพราะบางคนเนี่ยไปขอพรมาสิบวัดแปดวัดเก้าวัดอ่ะถ้าไปขอลูกเนี่ยกูไม่ว่าเลยนะคะบางทีเนี่ยตั้งใจทำแล้วขึ้นขย่มแล้วทั้งวันทั้งคืนลูกก็ยังไม่มานะคะขึ้นขี่ขึ้นคล่อมก็แล้วจัดกันมาหลายยกแล้วก็ยังไม่ท้องสักทีนะคะเออลืมไปหรือเปล่าคะ MadamPam คะ MadamPam เออไม่มีมดลูกนะคะ <laughs> เราต้องมองจากต้นเหตุอยากมีผัวไปขอได้แต่ถามว่าจะเอามาเส้นสังเวยไหมของแก้บนอะไรอย่างเงี้ยไปบนบานศาลกล่าวจะแก้บนอะไรอย่างเงี้ยคือบนอะไรที่แบบว่าไม่ต้องเวอร์วังมากของบนบานศาลกล่าวเยอะเกินไปอ่ะแพมว่าบางทีเนี่ยท่านก็นะไม่ได้ไม่ได้กิน <laughs> ขอใช้ง่ายๆค่ะว่าท่านเองก็ไม่ได้กินนะคะขออย่างเดียวแล้วสำลิดผลเนี่ยจะดีกว่าเหมือน MadamPam เนี่ยไปขอคุณวิทย์มาจากไหนขอมาจากพระตรีมูรติอยู่ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะคะแพมไปขอมาแล้วก็ท่านก็ให้จริงๆนะไปมูเตลูที่นั่นเนี่ยคนอื่นเขาไหว้เก้าดอกสิบดอกกูไหว้แค่ดอกเดียวพอไม่ใช่ธูปนะคะดอกไม้เอาไปไหว้แค่ดอกเดียวแล้วขอผัวเลยไม่บนบานศาลกล่าวใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นขอไปเลยค่ะท่านก็น่าจะอยู่ไทยมาตั้งนานแล้วน่าจะฟังไทยรู้เรื่องแหละท่านเนี่ยเป็นเทพจากอินเดีย <laughs> ท่านเป็นเทพอินเดียนะท่านจะน่าฟังภาษาไทยถูกแล้วพอยืนตรงนั้นมาเนี่ยไม่ต่ำกว่ายี่สิบปีนะครับ MadamPam อยู่กับคุณวิทย์เนี่ยเกือบยี่สิบปีแล้วขอแต่ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวอย่างนั้นแพมว่าน่าจะดีกว่าหน้าอย่างนี้เชื่อไหมว่าไม่เคยเที่ยวกลางคืนไปแค่สองสามครั้งแค่นั้นแหละไปแค่พอให้รู้ถามว่าได้ไหมไม่ได้ค่ะความสวยไม่ตะลึงมากพอถ้าเกิดว่าไปเที่ยวเธคเที่ยวผับเนี่ยมันต้องเกี่ยวมันต้องควักมันต้องไปต้องได้ไปเนี่ยไปทำไมคะไปเพื่อที่ว่าให้เรียนรู้แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยพูดได้ดูสวยเพราะไปแล้วไม่มีใครเอา <laughs> สวยไม่สวยแต่ผู้ชายมาจีบกูยังไม่รู้ตัวเลยผู้ชายมาชนแก้วชวนกลับบ้านกูยังไม่กล้าไปเลยนะคะเพราะตอนนั้นเนี่ยตามคุณวิทย์ไปเที่ยวอีเพื่อนเพื่อนของคุณวิทย์เนี่ยเขาก็ไปเที่ยวกันตอนกลางคืนแล้วเราเนี่ยก็แบบหึงไงก็เลยแอบตามไปตอนนั้นเรายังไม่ได้สวยชัดเจนอะไรขนาดนี้ไงแต่ว่าเฮ้ยเราก็ดีใจนะเช็คเรตติ้งคือแบบว่ามีคนจีบที่เธอไปเที่ยวอันนั้นมันชื่อผับอะไรนะ
บาหลี
อ่าบาหลีบาหลีมีน้ำอยู่หน้าหน้าส้วมด้วยเอ้ยไม่ใช่หน้าหน้าผับด้วยแล้วกูเดินไปเนี่ยกูล่วงตุ๊บลงก่อนเลยนะคะซึ่งหมายความว่าอะไรคะคำว่าตุ๊บนั่นก็คือคำว่าตกรอบนะคะตกรอบของภาษากระเทยก็คือไม่ได้ <laughs> ล่วงตั้งแต่ตอนไปถึงเลยค่ะ มีเครื่องสำอางให้ใช้ในส้วมด้วยกูทำท่าจะซับแป้งหน่อยยี่สิบ <laughs> อย่างนั้นก็มีเราต้องฝ่าฟันอุปสรรคกับตัวเองให้ได้ก่อนเนื่องจากว่าถ้าเราอยากจะเป็นคนสวยเราต้องไม่แคร์ปากคนอื่นค่ะวันนี้เนี่ยเราจะแต่งในธีมนางนพมาศไปขอผัวนะคะบางทีเนี่ยถ้าแต่งหน้าแน่นเกินแต่งตัวสวยเกินพระแม่คงคาอาจจะหมั่นไส้ได้เนื่องจากมึงไปขอขมาแต่แต่งหน้าสวยกว่าได้ไหมไม่ค่ะเราขอขมาได้ทุกวันเหมือนพ่อเหมือนแม่เรารักเราก็รักได้ทุกวันไงผัวเราก็รักได้ทุกวันอวดผัวจนได้ดีไงอ่าใครคะMadamPam อวดผัวเนี่ยไม่เคยพร่อง <laughs> MadamPam คะแต่งหน้าแก่ขนาดนี้เนี่ยผัวไม่อายบ้างเหรอคะเฮ้ยมันก็อยู่กับกูมาเป็นสิบสิบปีแล้วป้าผู้ชายเนี่ยไม่อายนะคะแต่คนถามเนี่ยอายแทนกูกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคุณต้องปรับ mindset ตัวเองก่อนว่าเออฉันก็มีดีในระดับหนึ่งนะถ้าเกิดว่าฉันไม่ดีมากเพียงพอเนี่ยผู้ชายเขาจะมาสนใจฉันไหมผู้ชายเขาจะมาอยู่กับฉันไหมเพราะฉันเองก็ไม่ได้รวยเพราะฉันก็ไม่ได้สวยอะไรมากแต่ทำไมผู้ชายเขาถึงชอบในความเป็นตัวเองของเราแล้วก็ทนอยู่กับเรามาเป็นสิบสิบปีเราก็ต้องมองหาข้อดีของตัวเองบ้างนะคะหลายคนเนี่ยก็จะมักจะมองแต่ข้อเสียของตัวเองเนี่ยขาใหญ่โอ้ยตายแล้วนมก็เล็กจักแลก็ดำไอ้จุดๆพวกนั้นน่ะผู้ชายไม่ได้มองเห็นไม่ได้เล็งเห็นเลยนะคะเพราะอะไรคะทุกวันนี้เนี่ยMadamPam ก็อยู่กับผัวรักกันดีมีอาชีพที่ดีช่วยกันทำงานเพราะว่าMadamPam เอาปี๊บคลุมหัวนะคะเพราะเวลาคุณวิทย์บอกไม่สวยปุ๊บกูก็เอาปี๊บคลุมหัว <laughs> อ่ะเราใช้แป้งแข็งนะคะที่เป็นสีสว่างเนี่ยทาเป็นไฮไลท์รอบดวงตาบางทีก็แคร์สังคมเยอะเกินไปคนนั้นคนนี้ก็ติบอกโอ๊ยไม่เห็นหล่อเลยไม่เห็นหน้าตาดีเลยบางทีผู้ชายหล่อเนี่ยอาจจะแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ถ้าหล่อด้วยใหญ่ด้วยเนี่ยมันก็อาจจะแค่นี้นะคะหมายถึงความรักที่เขาให้นะคะ บางทีเนี่ยผู้ชายหล่อเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะไม่ได้รังสรรค์อะไรเลยคิดใหม่ทำใหม่ค่ะมันต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะว่าเราชอบเขาแล้วเขาชอบเราหรือเปล่าแล้วเราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขหรือเปล่าถ้าเราสวยแล้วเรามีความสุขเราก็จะสวยต่อไปค่ะเดี๋ยวอันนี้เนี่ยของเมลินดาจริงๆมันเอามาเขียนคิ้วแต่แพมเอามาเขียนขอบตาเพราะอะไรเอ้ยมัน happy ตรงที่ว่ามันกันน้ำน้ำตาหลังน้ำตาไหลไม่เป็นไรเลยนะคะตาเล็กใช่ไหมกูว่าเขียนให้ตาโตหน้ากูโบราณขนาดนี้จะมีใครเอาโถคนถามนะมีใครเอาหรือยังน่ะนะ <laughs> แล้วบางทีเนี่ยไปขอพรพระแม่คงคาเนี่ยให้พระแม่คงคาช่วยแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนนะคะช่วยตัวเองให้สวยขึ้นเสื้อผ้าหน้าผมก็ต้องพร้อมเพราะผู้ชายมันจะคิดถึงแต่สภาพนางฟ้าสภาพผีสางอย่างMadamPamเนี่ยบางทีผู้ชายอาจจะไม่นึกถึงแต่ณช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีมนต์มีพรหรือมีอะไรก็แล้วแต่มาดลจิตดลใจให้คุณวิทย์มาหลงทางมาหากูอ่าอาจจะเป็นมนต์ของพระเก้าวัดหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นพระแม่คงคาเนี่ยช่วยดลบันดาลนะคะอ่าวันนี้เราจะมาใช้อันนี้ค่ะหมอยลินดานะคะเบอร์ศูนย์สามราคาเบาๆถูกๆเพราะว่าไม่มีปัญญาซื้อของแพงๆแล้ว หลายคนคงสงสัยใช่ไหมว่า MadamPam ซื้ออย่างเงี้ยไปใช้กับลูกค้าหรือเปล่าถ้าเราเก็บแพงเนี่ยเราก็จะใช้ของดีๆแต่ถ้าเกิดว่าใช้ของราคาเบาๆเราก็จะเก็บต้นทุนในเบาลงนะคะอ่ะเรามาใช้สีน้ำตาลก่อนแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าแต่งสวยอ่ะมึงไม่ต้องมีอะไรเยอะหรอกบางทีเนี่ยกูโดนข่มหนักมากอ่ะจากช่างข้างๆโต๊ะเนี่ยมาโดนข่มว่าอะไรฉันใช้ Dior อ่ะวันก่อนกูพูดไปนี่ <laughs> ฉันใช้ Dior ฉันใช้ Bobbi Brown ฉันใช้ MAC ลูกค้าเนี่ยเยอะกับหล่อนเพราะอะไรฉันใช้อะไรลูกค้าไม่เคยจะถามหลังๆเนี่ยแต่พอหลังๆถามเยอะๆปุ๊บกูด่าเลยค่ะใช้แบรนด์อะไรคะบอกผสมผสมกันไปนั่นแหละค่ะโอ้โหบางทีก็เยอะนะคะ MadamPam เลือกได้ค่ะพี่คะกูไม่รับงานค่ะแต่งเองไปเลยค่ะก็แต่งเองไปเลยสิคะอยากใช้อะไรมึงใช้ไปเลยค่ะเจ้แต่งหน้าอย่างไรร้อยลุคให้เหมือนเดิมทุกลุคอ่ะก็ดู MadamPam นะคะแค่ทาอย่างเงี้ยก็เริ่มจะดูดีแล้วนะคะบางทีตาคมๆเนี่ยผู้ชายก็บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ชอบผู้ผู้หญิงที่แต่งหน้าเยอะผมไม่ชอบผู้หญิงที่แบบว่าแต่งหน้าเยอะแยะอะไรอย่างงี้บางทีเนี่ยผู้ชายที่พูดเนี่ยคือกูจะบอกว่าหนังหน้าก็ไม่ได้ดีหน้าเหมือนหนังหนังปลาดุก <laughs> request เยอะนักนะพวกมึงเนี่ยจ่ายตังก็ไม่จ่ายเปย์ก็ไม่เปย์ เยอะนักนะเราชอบคุณวิทย์ตรงที่ว่าอะไรไม่เคยติอะไรเราหน้าเราก็บอกว่า <laughs> ถามกูแก้อะไรไหมไม่แก้ <laughs> ถ้ารักกูก็ต้องทนกูให้ได้ใช้ดินสอสีดำใช้ของราคาถูกๆเบาๆก็ได้นะคะหมอยลินดานะคะเพราะไม่ค่อยได้ใช้สปอนเซอร์เลยนะคะก็ซื้อมาจากตลาดนัดแล้วก็ใช้ไปถูกและดีเปลี่ยนผีให้กลายเป็นคนและหลายคนมักจะแคร์อยู่กับคำคนข้างบ้านคนในอำเภอมึงอยู่บ้านเนี่ยมึงแต่งหน้าทำไมนักหนาอายคนอ่ะนี่นี่นี่เคยนะนี่เคยประสบการณ์จริงจากนักเรียนที่เคยเรียนกับ MadamPam เฮ้ยทำไมเราต้องแคร์คนพวกนี้อ่ะเขามาช่วยซื้อข้าวเราไหมเขามาช่วยดูแลเราไหมเขามารักเราไหมเขามาเอ็นดูเราไหมแต่งหน้าเสร็จลบออกถามอะไรอายคนไว้แต่งตอนไปงานมันปีนึงอ่ะคนชวนออกงานอ่ะแค่ครั้งเดียวอย่างเงี้ยจะสวยไปเพื่ออะไรสวยไปเนี่ยผัวมันก็ไม่เจริญหูเจริญตาหรอกวันนั้นเนี่ยสวยได้แค่วันเดียวแล้วที่เหลือ เป็นผีสางนางไม้ทุกวันมันก็ไม่ใช่นะคะไปขอพรเนี่ยมันไม่พอนะคะเราต้องดิ้นรนถ้าไม่ดิ้นรนเราจะไม่ได้อะไรเลยนะคะเหมือนผัวเหมือนกันค่ะมันก็ต้องดิ้นรนหานะคะแต่พอเวลาแบบว่าพ่อแม่หามาให้ไม่เอาหนูไม่ชอบอะไม่เห็นจะหล่อเลยอย่างนั้นอย่างนี้ไงแต่มึงอะออกไปหาไหมนอนกระดิกหัวแม่ตีนอยู่ที่บ้านเนี่ยผัวลอยมาตามน้ำไหมคะ <laughs> นี่ผัวนะคะไม่ใช่ขยะเปียกที่ลอยมาตามแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วมึงสอยเอาข้างทางได้อะไรอย่างนี้นะคะคุณขาถ้าเกิดว่าคุณชอบมอเตอร์ไซค์รับจ้างเนี่ยคุณก็ต้องไปอ่อยมอเตอร์ไซค์รับจ้างเราต้องชี้จุดเราต้องไปให้ตรงเป้าไปที่ไหนก็ได้แล้วแต่ให้สวยให้เป๊ะให้ปังนะคะไม่ว่าหน้าคุณจะเป็นแบบไหนเนี่ยขอให้คุณมั่นใจนี้มั่นหน้ามั่นโหนกมั่นกะโหลกมั่นไปเลยเออเดินเลยค่ะดูพระมหาเทวีเจ้าสิสวยไหมล่ะมั่นกว่ากูเยอะเออเอาง่ายๆอย่างนี้ให้เห็นความคิดของตัวเองว่าเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ต้องเปลี่ยน mindset ใหม่ก็ได้สิ MadamPam สวยนี่ เอาตรงๆนะเมื่อก่อนเคยมีแฟนที่คบกันมาเก้าเดือนแล้วเขาไม่ให้แต่งหญิงเป็นผู้ชายแต่ไม่ให้กูแต่งหญิงเขาต้องปิดบังว่าเราเนี่ยเป็นแฟนเฮ้ยฉันอยากเป็นผู้หญิงฉันอยากมีชีวิตที่เป็นผู้หญิงแต่เขาบอกว่าเราแต่งหญิงไม่ได้เพราะเดี๋ยวที่บ้านรู้ว่าเขาเป็นอะไรมามีแฟนเป็นอย่างนี้ไม่ใช่แล้วล่ะถามว่า MadamPam ทิ้งเขาเหรอเปล่าเขาทิ้งกูเอง <laughs> เราก็เลยแบบว่าตัดสินใจว่าเออกูจะเป็นผู้หญิงแล้วตอนนั้นคือการปรับเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่นะพอแต่งหญิงปุ๊บไม่เกินปีนึงอะมีผัวเลย <laughs> คุณวิทย์
ฮะ
ตอนที่ฉันแต่งหญิงปุ๊บเนี่ยคุณเห็นฉันนะคุณรู้สึกยังไง
เกิดอารมณ์ทางเพศ
คือเห็นปุ๊บแล้วอยากได้ปั๊บเลยเหรอฉันไม่มีคุณค่าอะไรทางสังคมเลยเหรอ
เห็นแล้วเกิดอารมณ์ทางเพศอยากได้เป็นเมียกะว่าจะหลอกคบสักห้าสิบปีแล้วค่อยทิ้ง
เฮ้ยเอาตรงๆนะตอนนั้นเนี่ยคุณวิทย์เองเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะไม่ใช่เหรอคบซ้อนตั้งหลายคนน่ะนะมึงอะ มึงได้ยินไหม
<laughs> ปิดคลิปจบคลิป
<laughs> ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย MadamPam เองเนี่ยต้องปรับ mindset ตัวเองหนักมากนะว่าการที่เราจะอยู่ร่วมในสังคมได้ในฐานะที่เราจะเป็นผู้หญิงจากภายนอกเลยนะตอนนั้นยังไม่มีกีนะคะไม่มีอะไรเลยนะคะนมก็ไม่มีมีแต่ฟองน้ำดุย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  <laughs> อ่ะเราใช้ เอ็ม ที ไอ สีขาวตอนนี้คือตอนนั้นน่ะเราก็คิดอยู่แค่ว่าเออถ้าเราเป็นผู้หญิงได้ก็ดีสิก็เลยจับแต่งหญิงไปเลยค่ะแล้วการแต่งหญิงวันแรกของเราเนี่ยประสบความสำเร็จเนื่องจากเราขึ้นรถเมล์สายอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้ละอ่ะหนึ่งเจ็ดแปดมั้งผ่านลาดพร้าวนะคะอยู่บ้านอาจารย์ฟูกใส่กระโปรงขึ้นรถเมล์ไปค่ะเราก็เขินๆใช่ปะล่ะว่าเอ้ยเราแต่งผู้หญิงวันแรกไงเราก็แบบว่าเป็นแบบแนวเรียบร้อยใสๆหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยผู้ชายลุกให้นั่งถามว่าเพราะอะไรกูเหยียบตีนเขาเหรอไม่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยผู้ชายลุกให้นั่งถ้าเราได้นั่งเนี่ยแสดงว่าผู้ชายเนี่ยให้เกียรติเราในฐานะผู้หญิงโอ้มีความมั่นใจเพิ่มมาอีกหนึ่งละการแต่งหญิงมันก็ไม่ผิดตอนช่วงแรกๆก็เขินนะคะท่านอาจารย์ยุรวรรณเนี่ยพูดให้แพมคิดอ่ะอาจารย์ยุรวรรณในสมัยนั้นเป็นผู้ใหญ่ที่เด็กนักศึกษาเกียรติเพราะว่าอะไรไล่จับค่ะไล่จับค่ะใครแต่งตัวผิดคือไล่จับไล่ไปเลยค่ะไล่ไปเลยค่ะไล่ไปเลยค่ะแต่มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์ยุรวรรณมาทักอีแพมนี่ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงก็ไปใส่กระโปรงให้เรียบร้อยแต่ถ้าหล่อนจะไปเป็นผู้ชายหรือก็ไปใส่กางเกงให้เรียบร้อยไม่ใช่กึ่งกลางๆอย่างนี้ ขนลุกตอนนั้นเราใส่เสื้อนักศึกษาผู้หญิงนะคะใส่กระดุมผู้หญิงหมดเลยค่ะแต่ใส่กางเกงยีนนะฮะเป็นทอมไปอีกเออใส่ shimmer เล็กน้อยถึงปานกลางแต่งหน้าอย่างนี้แล้วจะได้ผัวเหรอคะแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแต่ความสามารถเนี่ยอยู่ที่ตัวเองค่ะอู้ยนะคะดิ้นรนกันเอาเองนะคะบางทีเนี่ยเจอผู้ชายปุ๊บหน้าหงิกเป็นส้นตีนเนี่ยผู้ชายจะเข้ามาทักไหมคะไม่ทักนะคะอาจจะทักมาค่ะขอยืมตังค์หน่อยขอบุหรี่ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกดีตรงที่ว่าเออเราก็เป็นคนที่ผู้ชายเขาก็สนใจเขาก็หยอกเขาก็ลองก็แซวอะไรอย่างเงี้ยกูก็คิดว่ากูสวยกูตามเรื่องแหละเออมันก็ได้อยู่เราใช้อายไลเนอร์วันนี้เราใช้ของ จีเซลอ่ะมาเขียนอายไลเนอร์ให้ตาฉ่ำๆนิดนึงเมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้าที่จะแต่งหน้าเยอะกลัวโป๊ะนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยความโป๊ะเนี่ยปิดบังไม่ได้แล้วทุกคนรู้แฟนคลับรู้ว่า MadamPam เป็นอะไรกระเทยก็คือกระเทยอย่าได้คิดเยอะนะคะคุณวิทย์
ฮะ
รู้แล้วยังว่าฉันเป็นกระเทย
ฮะเธอเป็นกระเทยเหรอ
ใช่
เธอหลอกฉัน
เนี่ยมีผู้หวังดีมาบอกมีน้องคนนึงเนี่ย inbox มาบอกใน Start Your Way ว่าคุณวิทย์รู้แล้วยังว่า MadamPam มีเป็นกระเทย <laughs> คือ อ่าแล้วหลายคนก็บอกว่ามักจะมีปัญหานะคะกับการแบบว่าเขียนอายไลเนอร์แล้วพอหนีบขนตาปุ๊บแหว่งดังนั้นมึงหนีบขนตาก่อนค่ะแล้วค่อยเขียนอายไลเนอร์ <laughs> วิธีนี้แก้ปัญหาได้หมดขั้นตอนแต่ละอย่างเนี่ยเปลี่ยนได้ปรับได้เสมอนะคะมีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็จะแบบว่าเน้นแต่งตาก่อนแล้วค่อยลงรองพื้นก็เรื่องของมันนะคะอย่ามายุ่งกับกูทำไมไม่แต่งอย่างนั้นทำไมอย่างนั้นอย่างนี้การแต่งหน้าไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะแต่การที่เราไปไหว้ขอพรมาแล้ว ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วไม่ได้ผลเนี่ยเราต้องพิจารณาตัวเองนะคะตั้งแต่ไปขอผัวขอนู่นขอนี่แล้วไม่ได้ตามดั่งใจหวังเนี่ยไม่ใช่ท่านไม่ให้พรนะท่านให้พรเราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองก่อนเพราะว่าถ้าคุณไม่มีคุณลักษณะคุณสมบัติมากเพียงพอในการรับพรพรนั้นก็จะเป็นแค่ครีมทาหน้า <laughs> ไม่ได้เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองอะบางทีเนี่ยขอให้มีผัวแต่พอมีผัวเสร็จปุ๊บก็ได้ผัวไม่ดีก็เลิกสิคะก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ยท่านให้มาเนี่ยให้มาไม่ดีเลยอย่าไปโทษท่านค่ะถือว่าได้กินแล้วเราจบนะคะเปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะอย่างน้อยๆเราก็ได้ลองเราก็ได้กินนะคะถ้าเกิดว่าเออหล่อเราก็ถือว่าเป็นบุญของเราแต่ถ้าไม่หล่อเนี่ยก็ถือว่าได้แดกของแปลกนะคะเปิดพิสดาร <laughs> คิดใหม่ทำใหม่มีคุณแม่ inbox มาบอกว่าอยากได้ MadamPam เป็นลูกสะใภ้จังเลยค่ะแล้วกูจะเอาคุณวิทย์ไปไว้ไหนแล้วเนี่ยอืมนะคะคุณวิทย์
ฮะ
มีแม่แม่บอกว่าอยากได้ MadamPam เป็นลูกสะใภ้จังเลยค่ะลูกชายแม่หล่อนะแล้วแม่ก็รวยมากด้วยนะมีการปาดหน้านะเธอยอมไหม
ไม่ยอม
ทำไมอ่ะ
ฉันจะข่มกลับเลย
ว่า
บอกถ้าเกิดสมมติฉันยืนแก้ผ้าตอนกลางคืนเนี่ยรถจอด
ของเธอใหญ่กว่าใช่ไหม
จะบอกเลยว่ารถจอดเป็นแถบเลย
อ้าวจอดทำไมอ่ะ
นึกว่าไม้กั้นรถไฟ
โอ้ยไม้กันรถไฟ น่ะนี่แหละค่ะคือความมั่นใจที่ MadamPam พยายามจะบอกนะคะ <laughs> เขาเนี่ยไม่ได้มีดีอยู่แค่หน้าตานะคะดังนั้นเนี่ยคุณแม่ขาหนูเสียใจด้วยจริงๆค่ะหนูชอบไม้กั้นรถไฟค่ะ <laughs> เข้าใจใหม่ก่อนว่าถ้าแต่งหน้าแล้วเรารู้สึกไม่มั่นใจเนี่ยขอคิดง่ายๆเริ่มจากการที่เราเนี่ยเจอใครแล้วเรายิ้มและสบตากับเขานะคะอย่าให้ใครมาตัดสินว่าเนี่ย เราเนี่ยไม่สวย ถ้าไม่สวยจริงหรือไม่มีดีอะไรเลยเนี่ย ผู้ชายไม่มาเอาเราหรอกค่ะ ดังนั้นคำบัญญัติความของ MadamPam คือมีผัวเท่ากับสวยนะคะ นั่นอวดผัวต่อไปวันก่อนครูลูกก๊อฟเนี่ยอวดผัว อยากอวดผัวมากก็บอกก็อวดไปเลยสิคะครูลูกก๊อฟขายอย่าได้แคร์ค่ะ มีผัวคือสวยค่ะ ดังนั้นเรามาสวยกันไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่เนื่องจากว่าความสวยของเราเริ่มจากการยิ้มและพอใจกับตัวเอง จ้องเข้าไปในกระจกค่ะ แล้วสะกดจิตว่าฉันสวย ฉันสวย ฉันสวย แล้วก็เดินออกจากบ้านด้วยความมั่นใจ และพอเสร็จปุ๊บ อ้าว ลืมรูดซิป <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบ่งกันชม อืม และใครถามถึงถั่วเขียวนะคะ ตอนนี้ถั่วเขียวอยู่ข้างหลังค่ะว่าไงลูก ถั่วเขียวก็จะนอนกับเราอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะปกติเนี่ยน้องเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงอยู่แล้ว ตั้งแต่แบบว่าหลุดออกจากบ้านไปหายไป สี่สิบห้า วันเนี่ยน้องเขาก็แบบว่าอาการก็ทรงตัวอยู่อย่างนี้เนี่ยราคาก็ไม่ได้อ้วนไม่ได้ผอมนะคะ แต่ก็อยู่ได้ เราปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเองนะคะ หลายคนเนี่ยมักจะไม่มั่นใจนะคะ เพราะตอนนี้เนี่ยอ่อนเข้มสองข้างไม่เท่ากันแล้ว <laughs> เอาพู่กันไฮไลท์มาทาทับเนี่ยไอคนที่ว่าเราเนี่ยว่าเราไม่สวยหรือเราไม่ดีหรือเราไม่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วมาข่มเราว่าแบบเฮ้ยใช้ของแบรนด์เนมใช้ของแพงหรือว่าใช้อะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าเฮ้ยใช้แล้วดูเหนือกว่าเราเนี่ยกูอยากจะพูดเหลือเกินว่า ถ้าเราใช้อะไรแล้วสวยเราใช้ไปอันนี้สนับสนุนนะคะ แต่เราจะไม่สนับสนุนก็คือว่าใช้ของแบรนด์เนมให้ดูเป็นของปลอม <laughs> บางทีเนี่ยใช้อะไรสวยก็ใช้ไปเถอะค่ะ แต่ใช้ยังไงก็ได้ให้ดูไม่เป็นของปลอมนะคะ ถึงจะใส่ของแท้อย่างไรให้เหมือนของปลอมอะไรก็ว่าไปนะคะ งานเราเนี่ยต้องเป็นงาน high-end ก๊อปเกรด เอ เท่านั้นจากเซินเจิ้นไม่ได้เป็นก๊อปจากโรงเกลือ <laughs> ไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ไม่ต้องไปแคร์อะไรกับชาวบ้านเขามากนักนะครับ เงินเดือนก็ไม่ได้แบ่งกูถ้าแบ่งกู ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมึงจะด่ามึงจะข่มมึงจะโขกมึงจะสับอะไรเนี่ยได้ค่ะอีพวกทั้งหลายเนี่ยที่ด่าเนี่ยไม่ลงทุนเลยหรอกเออบางทีเนี่ยเราก็คิดเยอะเกินไปนะคะ จงยิ้มไว้แล้วบอกไว้กับตัวเองว่าเราสวยค่ะ แล้วเราก็จะมีความสุขด้วยรอยยิ้มของเราค่ะเอาหูไปนาวตาไปไล่บ้างก็ได้บางทีในนินทาซุบซิบกันไปแค่นั้นแหละถามมีอะไรดี ก็ได้อยู่แค่ตรงนั้น นะคะทำดีเนี่ยมันก็ได้ดีแต่ทำชั่วเนี่ยเขาก็นินทานะคะ แต่ถ้าเราดีจริงเนี่ยคำนินทาก็ทำอะไรเราไม่ได้นะคะทายค่ะเอาสีน้ำตาลเนี่ยทายก่อนพอทาอย่างนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็ใช้ลิปค่ะของ Rap Lipstick นะคะเบอร์สองศูนย์สาม Aphrodite นะคะสีชมพูไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่บอกไว้เลยอย่าไปกลัวคำนินทานะคะ ถ้านินทามากูก็ด่ากลับ <laughs> อย่างนี้เลยค่ะคุณขาถ้าเกิดว่ามันไม่มีมูลไม่มีอะไรเลยเนี่ยถ้าจริงเนี่ยคุณมันก็ไม่ปกป้องถูกปะภาพลักษณ์ที่เราสร้างก็สำคัญ ความจริงใจก็สำคัญ แต่ที่สำคัญไปกว่านนั้น เวรกรรมชาตินี้มันตามทันค่ะคุณขา อันนี้เนี่ยแพมไม่ได้ด่าใครนะคะ อย่าขนลุกค่ะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับหนังหน้าของเราแล้วก็หนังหัวหนังกีของเรา <laughs> เราก็ใช้ hair shadow ค่ะหนึ่งชิ้นสามร้อยบาทนะคะ ที่มาดามแพมทำขาย แล้วก็เหลือค้างสต็อกเต็มไปหมดเลย ไม่เป็นไรจำไว้นะมึง <laughs> อยากซื้อก็ซื้อค่ะ ซื้อวันนี้เนี่ยพรุ่งนี้ถึงไหมคะ มึงรีบโอนตังมาก่อนเลย อย่าเยอะ อย่ารำคาญ อย่าลุงลัง อยากใช้มากเลยค่ะ ติดตามมาตั้งนานแล้วอีจัดแต่ไม่ซื้อ จะมาซื้อตอนที่แบบว่าจะใช้ ทุกคนค่ะรีบโอนค่ะ โอนก่อนก็ได้ก่อนนะคะ อยากได้ก็ซื้อค่ะ ไม่อยากได้ก็เรื่องของมึงค่ะ อย่าลุงลังอย่าถามเยอะนะคะ กันน้ำไหมกันน้ำค่ะ แต่ถ้ากันน้ำแล้วจะล้างออกยังไงล่ะคะ งอทินเนอร์ราดหัวเลยค่ะ แล้วก็เช็ดออกจบนะคะ จริงๆเนี่ยสระผมอย่างเดียวก็พอนะคะ แต่ถามมากเนี่ยด่าค่ะ <laughs> หนึ่งชิ้นสามร้อยบาทค่ะ Hair Shadow MadamPam ค่ะ ข้าแต่พระแม่คงคาขอให้ลูกมีผัวเร็วๆ ขอให้ลูกสวยเป๊ะปังฉีดโบท็อกซ์แล้วหน้าแน่นด้วยเถิดสาธุ ลูกมาขอขมาพระแม่คงคาขออย่างไร อุ๊ย
ขอโทษนะครับไม่ทราบว่าคุณเนี่ยเป็นมนุษย์หรือนางฟ้าครับ
อ๋อไม่ใช่ค่ะ เป็นมักกะลีผลค่ะ
<laughs>
<laughs> ว่าไงคะ
คุณสวยจังเลยเนี่ยถ้ายังไงเนี่ยช่วยมาเป็นเมียผมได้ไหมครับ
แหมแต่ง คุณคะแต่งตัวมาขนาดนี้เนี่ย คุณไม่คิดบ้างเลยเหรอคะว่าผิดปกติ
ไม่เลยครับสวยเป็นปกติเลยครับ
อืมดังนั้นเริ่มที่ตัวคุณก่อนเลยนะคะ จะสวยไม่สวยเนี่ย ไม่รู้แต่รูเนี่ย ไม่น่าจะว่างแล้วแหละคืนนี้ <laughs> ขอพรพระแม่คงคาขอพรไปก็เท่านั้นนะคะ ขอพรไปได้สิริมงคล แต่เราต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนด้วยการยิ้มค่ะ ยิ้มสวยๆ ยิ้มไปเลยสิคะ แล้วก็ต่อจากนั้นก็นัดยิ้มไปเลยค่ะ <laughs> สวยและมั่นใจนะคะ ในสไตล์ของคุณแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอไปลอยกระทงทิพย์ก่อนนะคะ <laughs> สาธุปัง